สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ ครูไทบ้านนอกครับมาแล้วมาแล้วคือเก่าแล้วล่ะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นหวัดนะครับ ลมหนาวมากนะเปลี่ยนอากาศนะครับกับเป็นหวัดนะเมื่อนี้สิพามาเฮ็ด ซองกาแฟเหลือใช้ครับ ล้างน้ำแล้วครับตากแดดตากลมไว้เรียบร้อยครับ ถ้ามุมมันบ่สวยเนาะพี่น้องก็ใส่กรรไกรเนาะกรรไกรนี่ตัดออก ตัดมุมออก ตัดแบบนี้ เป็นสามส่วนครับเป็นสามส่วนครับตรงนี้หนึ่งส่วน สองส่วนสองส่วนแต่ว่าให้ได้สามมุมนะแล้วก็รีดครับ รีดอันนี้ก็คือใช้บัตรนะครับบัตรเครดิตบัตรยังไงบัตรประชาชนเวลาเฮ็ดแล้วเราจะเอาลายแบบไหนก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วรูดออกมาเนาะ ถ้าเอาบัตรประชาชนนะครับหรือเอาบัตรเครดิตนี่ งานของเขาสีแน่นเป๊ะเท่ากันเลยนี่ก็ใช้ แม็กเย็บแป๊บแน่ เสร็จแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่ ครับเมื่อเฮา พับเรียบร้อยเนาะได้จากซองกาแฟพับเรียบร้อยก็สิมาเป็นรูปแบบนี้ครับพี่น้อง บัดนี้เฮาสิมาขึ้นรูปเนาะ ขึ้นรูปก็เลือกสีที่มันคล้ายๆกันพี่น้อง ขึ้นรูปขึ้นสีขึ้นลายรูปคล้ายๆกัน นี่ อันดับแรกก็เอาตัวหนึ่งมาแล้วก็สอดนะครับ สอดข้างล่างนะครับ แล้วก็สอด ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เอาตัวที่4นะครับมาสอด ฝั่งทางนี้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะไปสอดตัวที่3เมื่อกี้เนาะ แล้วก็ดึงไปดึงมาครับ ดึงไปดึงมา ก็สิได้ไล่ เดียวกันครับพี่น้อง ลางเทื่อก็เฮ็ดนี่แหละครับเวลาว่างเนาะ เฮ็ดไปหลายๆซองกาแฟเฮ็ดได้หลายอย่างนะครับพี่น้องอันนี้สิเฮ็ดเป็นพวกกัน พวกกระตาพวกกันแนวใส่ของนะครับ เพราะว่าถ้าไปเฮ็ดกระเป๋าผมคิดว่าก็เฮ็ดได้คือกันครับเห็นเขาเจ้าเฮ็ดคือกัน นี่คือรอยต่อเนาะบัดนี้ก็เอาที่4มาขึ้นไป ก็ เฮ็ดแล้วก็สิแบบ เขาเอิ้นว่าหยังมันสิมีสมาธิไปเรื่อยๆครับนี่ก็สิต่อไปแล้วนี่นะครับทีนี้อันที่3ลองต่ออีกเนาะ ตอนนี้มาขึ้นรูปได้แล้วครับเป็นแบบนี้เนาะขึ้นรูปกระต่อก็ได้ครับกระต่อ ต่อนี่ อันนี้ก็เอาสีหนึ่งครับเห็นไหม อันนี้คือเฮ็ดมาผนวกกันเนาะครับ เอาตรงนี้ใส่ก่อนถ้าอยู่ข้างในก็เอาตรงนี้ใส่ก่อนครับ ให้เป็นลายเดียวกัน ลายเดียวกันบ่ล่ะบ่เป็นลายเดียวกันนี่ ลายเดียวกันไหม นี่ลายเดียวกันจังซี่ จังซี่ เห็นไหมสังเกตความต่างมันคนละอย่างแล้วแต่เราเพราะว่า ซองกาแฟผลิตมา แต่ละครั้งแต่ละล็อตจะไม่เหมือนกันครับ อันนี้เนาะ ก็ต้องเลือกลายนะครับ นี่แหละ ความสวยงามของ กาแฟเนาะลางเทื่อกาแฟซองกาแฟก็อยู่บ่ได้โดนครับพี่น้อง ตากแดด ก็ ค่อยเสื่อมสภาพไปแล้ว แต่ว่าช่วงที่เขาอยู่กับเรา เราก็ต้องใช้ประโยชน์กับเขาให้มากที่สุดครับนี่ สอดเข้าไปเนาะ สอดเข้าไป อันนี้ก็สอดขึ้นไป ต้อง อันนี้คือขึ้นรูปต่อให้พี่น้องเบิ่งครับ แล้วอันนี้ก็สอดตรงนี้จะสอดตรงนี้ก็ได้นี่ พี่น้องกะ ซอย คอยแก้นะครับ แก้ปัญหาแต่ละจุดแต่ละจุดไปลางเทื่อแบบ ดูวิดีโอลางเทื่อก็อาจสิแบบ บ่เข้าใจเนาะต้องลองเฮ็ดครับ พวกจั่งซี้ต้องลองทำ แต่ก่อนผมก็เฮ็ดบ่เป็นหรอกครับ ผมก็เบิ่ง คลิปเพิ่นนี่แหละเบิ่งวิดีโอเพิ่นแล้วก็ลองมาเฮ็ดศึกษาเบิ่งเจ้าของ ได้แล้วครับพี่น้องนี่เห็นบ่ ได้มาก็ขึ้นมุมเรียบร้อย อันนี้อีกลายหนึ่งนะครับ ที่ทำสำเร็จแล้ว แต่ลายคล้ายๆนี่เอามาใส่ข้างบนแล้วแต่เราจะใส่เห็นบ่ครับ แล้วก็มาเฮ็ดสุดท้ายเราอยากได้เท่านี้ใช่ไหมเราก็เอาเท่านี้นะครับ แล้วเราอยากได้ฝาเป็นบ่เราก็ทำต่อขึ้นมาสองอย่างขึ้นนะแล้วก็เป็นฝาปิดก็ได้ครับ นี่ก็คืออีกอันนึงนะ ส่วนอีกอันนึง อันนี้ไม่ต้องมีฝาครับพี่น้อง อันนี้ไม่ต้องมีฝานะ ก็ใช้เห็นไหมซองสีแดง แล้วก็อันนี้เป็นลายอันนี้ซองสีเขียวครับเขียวดำก็จะเป็นลายครับเฮ็ด พับเท่าไหนได้เท่านั้นทำเป็นลวดลายได้เห็นไหมครับอันนี้ใส่ของได้ครับ นี่ อันนี้ก็อาจจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงครับนี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่ลายเห็นไหมครับ ลายแต่ละลายไม่เหมือนกันใหญ่ขึ้นมา อันนี้ทำลายมืออยู่ครับนี่ เนาะก็ ทำมาเรื่อยๆครับเนาะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ ก็ใส่เวลาหลายเติบอยู่ครับโดนมืออยู่ อันนี้สามารถใส่พวกของภาชนะต่างๆ ได้ หรือเราอยากทำ ตะกร้าพายก็ได้ครับใส่หูไปก็สามารถใส่ได้แล้วครับ หรือถ้าเราบ่ใส่เราก็ไปวางไว้ก็ได้ครับ ใส่ของที่เป็นในครัวเรือนเราก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นทำเป็นกระเป๋าได้ครับเห็นไหมลายครับ ทำเป็นกระเป๋า แต่อันนี้ก็คือรอไปเข้านะครับ เข้ารูปแบบแล้วก็เป็นกระเป๋าสะพายแบบผู้หญิงนะครับ อันนี้เป็น กระเป๋าก็ได้เนาะทำเป็นกระเป๋า แต่ว่ากระเป๋ากะผมว่าเห็นมองแล้วกะลางเทื่อกะ มันก็สวยอยู่เนาะมันเป็น handmade ครับ แต่ว่ามันดูไม่ทรงคุณค่านะครับ เพราะว่าเวลาเราไปทำแล้วทีนี้ข้างในเราต้องไปบุด้วยครับ ไปบุเป็นเอาผ้าเอาอะไรมาใส่ ซิปใส่อะไรใส่สายไปอีก ค่าทำอีกอยู่ประมาณ300 ถึง 400นะครับ อย่างใบนี้นะอยู่ที่3ถึง400นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราสิมาขายใบละ150มันก็บ่ได้ครับ ก็จะต้อง สมมติค่าเข้าเย็บร้อย 350 เนาะ สมมุติเขาคิดอันนี้ 350 เฮาก็ต้องมาคิดค่าแฮงเฮาแหน่ ลางเทื่อเฮาก็คิดค่าซองกาแฟ เพราะว่าบางครั้งเรากินเองไม่ได้เท่านี้หรอกครับ เราก็ต้องไปหาซื้อนะครับ ลางเทื่อเขาเจ้าขายเป็นซอง คือ 100 ซองต่อ 1 บาทอะไรจั่งซี้นะ หรือ 5 บาทจั่งซี้ แล้วแต่เขาเจ้าสิขาย แต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดแฮนด์เมด เฮาก็ต้องไปซื้อพี่น้อง แต่ว่าคันสิ 300 สมมุติเข้าส่งแล้ว 350 เนาะ แล้วบาดนี้ถ้าเฮามาขาย 150 มันก็บ่ได้ มันก็ต้อง 400 นะครับ 400 ก็รู้สึกว่ามันบ่อันนั้น เพราะว่ากว่าเราจะได้เท่านี้ อย่างน้อยก็ลูกนี่ก็สิอยู่ประมาณ ตีประมาณ 405 450 หรือบางเจ้าก็สิเอา 500 ครับพี่น้อง มันรู้สึกว่ามันแพงเนาะ เพราะว่าบางครั้งก็ไปซื้อกระเป๋าที่มันเป็นอะไรที่มันมียี่ห้อหน่อย มันก็จะประมาณ 500 ก็ใช้ได้นานหลายปี แต่อันนี้ก็ใช้ได้หลายปี แต่มันดูแบบ มันดูเป็นแฮนด์เมดอยู่ เป็นสร้างสรรค์ แต่จะทรงคุณค่าไหมก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ถ้าฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเนี่ยครับ คลิปครูไทบ้านนอกนี่แหละครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ